งอลัชชีห่มเหลืองสิ้นคิดโปรยเงิน ถ้าท่านจะแดกข้าวตอนเย็นกลางคืน จะแดกกี่มื้อก็แดกไป แต่อย่าเถียงพระวินัยกับพระพุทธเจ้า หรือสร้างวินัยเอง มันจะเป็นบาปกรรมเป็นผลกรรมที่หนัก เปรียบเสมือนกับสุนัขจิ้งจอกหางด้วน และแนะนำให้พวกตัดหางให้หมด มันจะบาปนะ
มื้อสองมื้อเนี่ย สมัยพุทธกาลไม่ได้เป็นอย่างนี้ท่านไม่ได้กำหนดว่าฉันมื้อเดียว หรือสองมื้อ ฮะ ท่านพูดว่าวิกาลโภชนาเนี่ยไม่ฉันตามยามวิกาล ฮะ จริงไหมถ้าสะดวกตอนดึกๆก็กินได้ จริงไหมมันจะเป็นไร ฮะกินข้าวมันชั่วขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะจริงไหม ฮะ จำไว้ ไหม
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่แพรรี่ไพวันโพสต์คลิปหลวงตาสินทรัพย์เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อนน้ำพระอินทร์
เหมือนกับกินข้าวมื้อหนึ่งมื้อสองมื้อเนี่ย สมัยพุทธกาลไม่ได้เป็นอย่างนี้ท่านไม่ได้กำหนดว่าฉันมื้อเดียว
ที่ช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
หรือสองมื้อ
นะฮะบอกว่าการฉันอาหารดึกเนี่ยไม่ผิด บอกว่าสมัยพุทธกาลก็ไม่ได้กำหนด
ท่านพูดว่าวิกาลโภชนาเนี่ย
ว่าให้ฉันกี่มื้อ
ไม่ฉันตามยามวิกาล
สะดวกดึกๆก็กินได้จะเป็นอะไรกินข้าวชั่วขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงไหมถ้าสะดวกตอนดึก
นี่แหละครับ แพรรี่ก็โพสต์ข้อความบอกว่าถ้าท่านจะฉันดึกๆนะก็ฉันไปค่ะ เป็นอาบัติในตัวท่านแต่ท่านจะกล่าวตู่พระธรรมวินัยส่งเดชไปเรื่อยแบบนี้ไม่ได้ท่านจะตีความเรื่องคำว่าวิกาลด้วยความทึกทักตรัสรู้เอาเองของท่านไม่ได้ค่ะเพราะในสิกขาบทวิพังกล่าวไว้ชัดเจนว่าเวลาวิกาลหมายถึงตั้งแต่เวลาเที่ยงวันล่วงแล้วไปจนถึงอรุณขึ้นแล้วก็แนบลิงก์พระไตรปิฎกเล่มที่สองกับพระวินัยปิฎกเล่มที่สองมหาวิพังภาคที่สองมาด้วย ในการประพฤติ พรหมจรรย์มีภัตตะหนเดียวการฉันครั้งเดียวมีกล่าวถึงไว้หลายที่นะคะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เองเลยเช่นในภัททาลิสูตรแล้วก็แนบลิงก์มาอีกนะแพรรี่บอกว่าท่านจะกล่าวตู่พระพุทธเจ้าและพระธรรมวินัยแบบนี้ไม่ได้นะคะนี่แหละผลของการไม่เอาพระไตรปิฎกแล้วเขียนคำว่าเฮ้อ
เหมือนกับกินข้าวมื้อหนึ่งมื้อสองมื้อเนี่ย สมัยพุทธกาลไม่ได้เป็น